เห็นไหมโดยเฉพาะเนี่ยอันนี้ผมยืนตากแดดให้ดู
โห27 เพิ่มอีก 2,000 เองอะเป็น 29 จะได้ iPhone 13 แล้วนะครับ มันก็จะก้ำกึ่งกัน ซึ่งมูลค่า 2,000 บาทนี่ผมมองว่าของใหม่เถอะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมใน Flashfly นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวมือถือนะครับ เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ผมได้มือถือทั้ง 2 รุ่นนี้มาอยู่ในมือผมพร้อมกันนะครับ นั่นก็คือ iPhone 12 นะครับ แล้วก็ iPhone 13 นะครับ ด้วยความที่มันเป็นรุ่นยอดฮิตในแต่ละปีนะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างไร เพราะว่า iPhone 12 มันราคาลดลงมาอยู่ที่ 25,900 บาท ด้วยส่วนต่างของ 2 รุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ 5 6 7 8 9 อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยเราจะเพิ่มเงินอีก 4,000 บาท เพื่อไปเอารุ่นใหม่เลยดีไหม การออกแบบดีไซน์ต่างๆที่เห็นจากการเปิดตัวนะครับ มันก็มีรายละเอียดที่ไม่แตกต่างกันมาก แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าการใช้งานจริงกับรายละเอียดสเปคมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมเลยจะสรุปมาให้ดูเป็นข้อๆเลยว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนต่างของราคา 4,000 บาทเนี่ยมันได้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็สมควรไหมนะครับในการที่จะอัปเกรดจาก 12 ไป 13 รวมถึงใครที่ลังเลอยู่นะครับ เราจะเพิ่มเงิน 4,000 บาทเพื่อไป iPhone 13 ดีไหม หรือว่าจะเก็บเงิน 4,000 บาทไปทำอย่างอื่น มาเริ่มกันที่จุดต่างข้อแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของดีไซน์ หลายคนอาจจะเห็นในงานเปิดตัวนะครับว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากรูปนะครับเราก็จะเห็นข้อแตกต่าง 3 อย่างเลยนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของกล้องหลัง เนื่องจาก iPhone 13 นะครับมีการเรียงกล้องแบบใหม่ เป็นการเรียงกล้องแบบแนวเฉียงนะครับ ซึ่ง iPhone 12 จะเป็นการเรียงกล้องตรงลงมานะครับ ตัว iPhone 13 นี้จะเป็นแนวเฉียง เนื่องจากว่าต้องการเพิ่มพื้นที่นะครับในการวางเซ็นเซอร์ Shift OIS ทำให้ต้องใช้พื้นที่มากขึ้น อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับว่าใครจะชอบแบบไหน จากที่กล้องมันใหญ่ขึ้นนะครับทำให้มันใส่เคสเดิมไม่ได้นะครับ ข้อแตกต่างข้อต่อไปก็คือขนาดของตัวเครื่องนะครับ iPhone 13 นะครับมีการเพิ่มแบตเตอรี่เข้ามานะครับทำให้ตัวเครื่องหนาขึ้น ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับอยู่ที่ 0.3 มิลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อ iPhone 13 อาจจะต้องเตรียมเงินซื้อเคสใหม่ด้วยนะครับในกรณีจะอัปเกรดจาก iPhone 12 ข้อแตกต่างในเรื่องของดีไซน์ข้อถัดไปนะครับก็คือในเรื่องของหน้าจอ ไม่ใช่ขนาดหน้าจอนะครับ เพราะว่าขนาดหน้าจอเนี่ยมีขนาดเท่ากันเลยอยู่ที่ 6.1 นะครับใช้หน้าจอเหมือนกันเลย แต่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของรอยบากด้านบนนะครับ จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับ เล็กลงแบบเห็นได้ชัดเลย แต่ว่ายังไงก็เป็นรอยบากที่ใหญ่ที่สุดในสมาร์ทโฟนเหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมเมอร์นะครับ หรือว่าคนที่ชอบดูหนังเต็มจอเนี่ยก็จะรู้สึกดีขึ้นนิดนึงนะครับ นอกนั้นนะครับ การเรียงปุ่มต่างๆนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงหรือแม้กระทั่ง ลำโพงหรือพอร์ต Lightning นะครับ เหมือนเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ดีไซน์ก็ประมาณนี้นะครับ จุดแตกต่างข้อต่อไปนะครับ ก็คือสเปคของหน้าจอ ถึงแม้ว่า iPhone 12 และ iPhone 13 นะครับ จะใช้หน้าจอที่เหมือนเดิม เทคโนโลยีเดิมนะครับ แต่ว่า iPhone 13 นั้นมีการอัปเกรดความสว่างสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 800 nit นะครับ ซึ่ง iPhone 12 จะอยู่ที่ 625 ทำให้การใช้งานกลางแจ้งดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ดีขึ้นยังไง ผมไปทดสอบมาให้แล้ว ถ้าใครที่ทำงานกลางแจ้งบ่อยๆนะครับ iPhone 13 จะทำการแสดงผลกลางแจ้งได้ดีกว่า iPhone 12 แบบเห็นได้ชัดเลย นอกนั้นก็เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ ข้อแตกต่างข้อต่อไปก็คือชิปประมวลผลครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ หลังจากที่ Apple เปิดตัวก็จะทำการอัปเกรดชิปประมวลผล ซึ่งในปีนี้นะครับใช้ชื่อว่าชิป Apple A15 โดยรวมแล้วนะครับจะมีการปรับในส่วนของชิปประมวลผลเล็กน้อยนะครับ ใช้ CPU แบบ 6 core เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ GPU แบบ 4 core เหมือนเดิม แล้วก็มี Neural Engine นะครับ 16 core เหมือนเดิม แต่ว่าจะลงท้ายด้วยคำว่าใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นการปรับปรุงให้มันดีขึ้นในทุกส่วนนั่นเอง ดีขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูใน part ทดสอบเกมว่ามันแตกต่างกันมากไหมสำหรับคอเกมนะครับ ซึ่งผมลองเอาไปเล่นเกมดูนะครับ ชิป Apple A14 ที่อยู่ใน iPhone 12 เนี่ย มันแรงมากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปเล่นเรื่องเล่นเกมแบบกราฟิกหนักๆอย่างเช่น Genshin Impact นะครับ หรือว่าเกมใหม่อย่าง Seven Knights นะครับ ที่มีการใช้กราฟิกที่สูงมาก จะมีความแตกต่างกันแค่เพียงนิดเดียวนะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลด map นะครับ หรือว่าการเปิดเกมขึ้นมาดาวน์โหลดเข้าเนื้อเรื่องอย่างเงี้ย iPhone 13 ก็ทำได้เร็วกว่านะครับ ไม่ใช่ว่า iPhone 12 มันทำได้ช้านะครับ มันทำได้เร็วอยู่แล้ว แต่ว่า iPhone 13 มันทำได้เร็วกว่าแค่นั้นเอง เร็วกว่าในที่นี้คือเร็วกว่าแค่นิดเดียวครับ ก็ไปดูวิดีโอที่ผมลองเล่นได้เลยนะครับ อยู่ใน map ที่เหมือนกันนะครับ ปรับ setting ทุกอย่าง max หมดเลยนะครับ
I wonder when I'll be as Let the show begin.
Has eliminated the target. This'll sting a bit. Magic blast charge complete. Eliminated target.
ชิป Apple Bionic เนี่ยขึ้นชื่อในประสิทธิภาพความแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ผิดหวังเลยทั้ง 2 รุ่น ในส่วนของกล้องนะครับ ตัวนี้จะยาวหน่อยเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับของ iPhone 13 เริ่มจากความละเอียดของกล้องเลยนะครับ iPhone 12 และ iPhone 13 นะครับมากับกล้อง 12 ล้านพิกเซล เช่นเดียวกันนะครับ ทั้ง 2 กล้องเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนส์วายแล้วก็กล้อง ultra wide นะครับถ้าดูในหน้าสเปคของเว็บไซต์ Apple นะครับเขาไม่ได้อธิบายรายละเอียดสเปคกล้องในส่วนของฮาร์ดแวร์ที่ลึกมากนะครับเขาบอกแค่ค่ารูรับแสง f สำหรับเลนส์ wide อยู่ที่ f 1.6 เท่ากันนะครับ ของ Ultra Wide นะครับจะมีค่า f อยู่ที่ 2.4 เท่ากันทั้ง 2 รุ่นนะครับ แต่ว่าในส่วนของ iPhone 13 นะครับจะมี Sensor Shift OIS เข้ามานั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีกันสั่นที่อยู่ใน iPhone 12 Pro เลยนะ แต่เขาเอามาใส่ใน iPhone 13 เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกความคุ้มค่านะครับ ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมไปลองให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพของกล้อง 2 รุ่นนี้นะครับแตกต่างกันโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับผม iPhone 13 จะมีประสิทธิภาพในการถ่ายรูปที่ดีกว่านะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นต่างๆเข้ามาเยอะมากนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับก็คือคุณสมบัติในการถ่ายภาพ ชื่อว่าสไตล์ภาพถ่ายนะครับ สามารถปรับได้เป็นรูปแบบที่เราชอบเลย สไตล์แบบสดใสนะครับ สไตล์โทนอุ่นโทนเย็นอย่างเงี้ย ปรับได้เลยตามใจชอบนะครับ ข้ออัปเกรดต่อมาก็คือเป็น HDR อัจฉริยะในเวอร์ชันที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งการอัปเดตเวอร์ชันน่ะไม่ใช่แค่อัปเดตตัวเลข แต่ว่าภาพถ่ายที่ออกมานะมันช่วยได้เยอะนะครับ ทั้งในเรื่องของงานวิดีโอแล้วก็งานภาพถ่าย ถ้าเทียบกันดูนะครับ จะเห็นว่า iPhone 13 นั้นมีความสวยงามกว่า มีการชดเชยแสงที่ใบหน้าได้ดีกว่านะครับทำให้ skin tone นั้นออกมาสวยงามมากกว่าเดิมนะครับ
สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการทดสอบวิดีโอกล้องหน้านะครับของ iPhone 13 และ iPhone 12 นะครับ ซึ่งเป็นการบันทึกวิดีโอแบบ Full HD 60 frame rate นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะ หาเรื่องพูดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่พื้นที่ส่วนกลางคอนโดของผมนะครับผม ก็อยู่ในพื้นที่ปิดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถอดแมส วิดีโอกล้องหน้า เดี๋ยวไปดูในคอมกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าที่ดูจาก หน้าจอนะครับ ก็มีความแตกต่างกัน ถ้าดูจากหน้าจอนะครับ ก็ skin tone มีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ก็คือพวกสีผิวบนหน้านะครับผม เห็นไหม โดยเฉพาะเนี่ย อันนี้ผมยืนตากแดดให้ดู โห โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ในส่วนของการสั่น Sensor Shift นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวสำคัญช่วยให้งานวิดีโอของ iPhone 13 ดีขึ้นนะครับ ซึ่ง iPhone เนี่ย ขึ้นชื่อในเรื่องของความนิ่งของวิดีโออยู่แล้วนะครับ พอมี Sensor Shift เข้ามาโอ้โห สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ จากที่ผมเอาไปลองถ่ายในตอนกลางคืนนะครับ เอาไปติดไว้หน้ารถ เพราะว่าเวลาเราขับรถนะครับ แรงสั่นสะเทือนจะขึ้นมา จากล้อค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ามีแรงสั่นสะเทือนในรูปแบบที่เขาเอาไปขึ้นรถอะไรเงี้ย ผมเลยอยากลองว่ามันช่วยได้เยอะไหมสรุปคือช่วยได้เยอะนะครับ มันให้ภาพแบบนิ่งมาก แรงสั่นสะเทือนที่มาถี่ๆอะครับ iPhone 12 ถึงแม้ว่ามี OIS นะครับ แต่ว่าก็ยังรองรับแรงสั่นสะเทือนที่มันมาถี่ๆได้ไม่ดีเท่า iPhone 13 ทำให้ภาพของ iPhone 13 นั้นมีความคมชัดมากกว่านะครับ จาก Sensor Shift OIS ที่ทำให้กล้องไม่สั่นลดความเป็นวุ้นของภาพนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพนั้นคมชัดในวิดีโอที่ผมถ่ายมาเลยนั่นเอง และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ถือเป็นลูกเล่นใหม่นะครับของ iPhone 13 นั่นก็คือ Cinematic Mode นะครับก็คือโหมดถ่ายภาพยนตร์นั่นเอง โหมดภาพยนตร์นี้นะครับจะทำให้มิติของตัวบุคคลนั้นชัดขึ้น ด้านหลังเบลอ ใครที่ชอบไปถ่ายนอกสถานที่นะครับไม่อยากให้ติดคนสลับโฟกัสไปมาอะไร ตัวนี้ทำงานได้ดีมากนะครับ ก็คือเจาะอยู่กับตัวบุคคลที่เราอยากให้ถ่ายนะครับไปเรื่อยๆเลย เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นสำหรับใครที่ อยากเอาไปอัพลงโซเชียลเดินตามชายหาดผมมองว่ามันก็สวยดีนะสำหรับข้อแตกต่างในงานวิดีโอข้อต่อไปนะครับก็คือ iPhone 13 นั้นนะครับรองรับการบันทึกวิดีโอแบบ HDR ในรูปแบบ Dolby Vision นะครับที่ความละเอียดสูงสุด 4K อยู่ที่ 60 fps เลย ซึ่งตัว iPhone 12 นั้นนะครับจะรองรับอยู่แค่ 30 fps ข้อต่อมานะครับถึงแม้ว่า iPhone ทั้ง 2 รุ่นนะครับไม่มีเลนส์ telephoto นะครับจะมีแค่เลนส์ wide กับ ultra wide แต่ว่าภาพของ iPhone 13 นั้นมีความชัดมีความคมกว่า iPhone 12 อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ มาในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าของทั้ง 2 รุ่นนะครับเป็นกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเหมือนกันเลย ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีการอัปเดตในส่วนซอฟต์แวร์นั่นเอง นั่นก็คือ HDR เวอร์ชันที่ 4 พร้อมกับคุณสมบัติภาพถ่ายเหมือนกับกล้องหลังเลย ที่สำคัญนะครับ กล้องหน้ายังรองรับโหมดภาพยนตร์เหมือนกับกล้องหลังเช่นเดียวกัน มาในหัวข้อของการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ iPhone 12 และ iPhone 13 นะครับรองรับ 5G ทั้ง 2 รุ่นอยู่แล้ว แต่ว่า iPhone 13 นะจะเพิ่มฟีเจอร์รองรับระบบ eSIM คู่เข้ามานะครับทำให้คนที่ใช้งานได้หลายเบอร์ครับสามารถ standby หมายเลขโทรศัพท์ได้มากกว่านะครับมาในเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ โดย iPhone 12 ครับจะมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,815 มิลลิแอมป์นะครับและ iPhone 13 นะครับจะมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,240 มิลลิแอมป์นะครับก็คือเพิ่มมาประมาณ 400 มิลลิแต่ว่ารองรับชาร์จไวอยู่ที่ 20 วัตต์เหมือนเดิมนะครับซึ่งจากการใช้งานนะครับผมได้นำไปใช้งานแบบหนักมากเลยนะก็คือ ชาร์จเต็ม 100 นะครับ standby ซิมทั้ง 2 เครื่องพร้อมเลือกเป็นโหมด 5G นะครับผมนำไปทดสอบกล้องจะเป็นการบันทึกวิดีโอทั้งหมดเลยที่อยู่ในคลิปนี้นะครับบันทึกวิดีโอ 4K นะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังรวมถึงการถ่ายภาพต่างๆประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับพยายามใช้งานให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดรวมถึงนำมาเล่นเกมประมาณ 45 นาทีเล่นประมาณ 2 เกมนะครับก็คือเอามาเก็บฟุตในคลิปนี้แหละ 45 นาทีนะครับปรับกราฟิกสูงหมดก็ผลปรากฏว่าจากแบตเตอรี่ 100% นะครับใช้งานประมาณ 16-18 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ของ iPhone 13 นั้นมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าประมาณ 8-10% ก็สรุปได้ว่าแบตเตอรี่ของ iPhone 13 นั้นอึดขึ้นกว่าชัดเจนนะครับอย่างที่ทาง Apple ได้เคลมไว้นะครับว่าสามารถเล่นวิดีโอได้นานกว่านะครับ 2 ชั่วโมงสำหรับใครที่มองเรื่องแบตเตอรี่นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ iPhone 13 ก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้ไปนะครับเพราะขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่านะครับสำหรับข้อแตกต่างก็หมดแล้วนะครับในส่วนของความจุข้อมูลพื้นฐานนะครับใครที่เป็นสายดองนะอย่างเช่นไม่ค่อยเอารูปภาพลงคอมนะครับอยากใช้งานไปยาวๆรวมถึงการทำวิดีโอในการรีวิวต่างๆแบบผมเนี่ยแนะนำไป iPhone 13 เพราะว่าความจุเริ่มต้นเขาอยู่ที่ 128 กิก iPhone 12 ความจุ 128 กิก 27,900 บาท ซึ่งผมก็มองว่าโห 27 เพิ่มอีก 2,000 เองอะเป็น 29 จะได้ iPhone 13 แล้วนะครับ มันก็จะก้ำกึ่งกัน ซึ่งมูลค่า 2,000 บาทนี่ผมมองว่าของใหม่เถอะ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ อันเนี้ยอยู่ที่ว่าทุกคนนะครับตั้งงบไว้อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็การใช้งานเป็นยังไงนะครับ ผมอยากแนะนำให้ไปลองใช้งานอยู่หน้าช็อปนะครับ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของโทนสีตัวเครื่องนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมีส่วนในการเพิ่มคะแนนการตัดสินใจได้มากกว่านะครับ เมื่อไปลองใช้งานจริงหน้าช็อป ซึ่งผมว่าน่าจะมีทั่วประเทศไทยอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบการเปรียบเทียบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง Flashfly ด้วยนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมแนะนำหรือว่าสอบถามก็คอมเมนต์ได้ที่คลิปด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลย รวมถึงอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหน ก็นำเสนอกันมาได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มมาทำวิดีโอเหมือนกันนะครับ เติบโตไปด้วยกัน ก็ขอบคุณที่ดูจนจบแล้วกดติดตามให้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ